สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูดอก Hamatocactus ที่สวนมุมเกษตรนะคะเนาะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เขาบานค่อนข้างเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะบานไม่ทุกต้น แต่ว่าก็ก็บานอยู่หลายต้นเช่นกันนะคะเนาะฮามาโตะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาวางไว้ในโรงเรือนแบบนี้เนี่ยที่พลังแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาสามารถที่จะบานได้สองวันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเขาไปวางไว้ในเอ่ออย่างบางทีถ้าเราเอาไปวางไว้ในร่มเนี่ยเขาสามารถบานได้ถึงสามวันนะคะสำหรับดอก Hamatocactus นะคะ เป็นแคคตัสอีกตัวหนึ่งที่ดอกเขาบานบานบ่อยมากนะคะ บานบ่อยแล้วก็ คือเขาเขาสวยงามแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นของเขาจะไม่หอมเหมือนน้ำหอม กลิ่นของเขาจะหอมเหมือนกับดอกกล้วยไม้นะคะ กลิ่นเขาหอมเหมือนดอกไม้ป่านะคะ มุมเกษตรก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ดอกนี้เขาบานวันที่สองนะ กลีบเขาก็จะออกเป็นสี แดงๆน้ำตาลน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ ดอกนี้เขาบานวันแรกนะ สีเขาก็จะเข้มหน่อยนะคะ เป็นปกติของฮามาโตะนะคะ ที่เขาบานวันแรกเนี่ยสีเขาก็จะเข้มแล้วก็จะไม่ค่อยออกสีน้ำตาลนะคะ แต่ถ้าเขาบานวันที่สองเนี่ยสีเขาก็จะออกเอ่ออ่อนแล้วก็ออกแดงๆนิดหนึ่งนะคะเนาะ แต่ละต้นเขากลีบดอกเขาไม่เหมือนกันนะคะ กลีบดอกเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะเนาะ อ่ะนี่ผึ้งก็มาผึ้งเอยอะไรนะ ตัวมิ้นเอยอะไรก็มาตอมนะคะ เกสรเขาไปหมดละนะคะ สวยมากนะสำหรับฮามาโตะเนาะ ถ้าใครที่สะสมแล้วก็เลี้ยงไว้เยอะๆ แล้วเวลาเขาบานเป็นทุ่งนี่ก็คือจะหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณเลยนะคะสำหรับดอก Hamatocactus นะคะเนาะ ของมุมเกษตรเองมุมเกษตรก็สะสมไม่กี่สิบต้นนะคะเนาะ ก็เอ่อก็ขายออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ที่สวนนะ แต่เดิมแม่พันธุ์มีอยู่มีอยู่ยี่สิบเอ็ดต้นนะคะ ขายไปหมดแล้วก็ก็เหลือแค่นี้ เหลือสิบกว่าต้นนะคะเนาะ ก็ไม่ยอมแบ่งขายให้ใคร เพราะว่า <laughs> ตั้งใจที่จะสะสมเอาไว้นะคะ สะสมเอาไว้ดูนะ เป็นไม้ที่ถือว่าราคาเอ่อถูกนะคะ เป็นไม้ที่ราคาถูก แล้วก็เป็นไม้ตลาดที่ราคา ยี่สิบสามสิบ นะคะ สามารถที่จะหาซื้อมาได้ในราคานี้ แต่ว่าเป็นแคคตัสที่ดอกเขามาบ่อยนะคะ บานบ่อย บานจนบางทีเรารู้สึกว่าเขาเราเราไม่เราไม่สนใจเขานะคะ อ่ะใครที่ยังไม่มีสะสมก็หามาสะสมนะคะเนาะสำหรับพวกนี้แดงๆพวกนี้จะเป็นในส่วนของเมล็ดนะคะ เมล็ดเป็นฝักเมล็ดของเขานะ มุมเกษตรไม่มีเวลามาเก็บเขาเลยนะคะ ก็ปล่อยเขาอยู่บนบนนี้ไปก่อนนะสำหรับใครที่สนใจเมล็ดนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้กำลังมีจัดชุดอยู่ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบเมล็ดนะคะ สามสิบห้าบาทนะคะ ค่าส่งห้าสิบนะคะ อ่านี่นะ ก็เป็นดอกของฮามาโตะเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เอ่อเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงแคคตัสนะคะ ก็สามารถที่จะเลี้ยงสายพันธุ์นี้ได้นะคะ สายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นแคคตัสที่เลี้ยงง่ายนะ เลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวนะคะ ดอกมาบ่อยเนาะ ใครที่เอ่อชอบสายดอกนะ อยากจะให้ดอกเขามาบ่อยๆนะคะ แนะนำตัวนี้เลย Hamatocactus นะคะ สวยมากนะ โอเค ดอกเขาใหญ่ด้วย เดี๋ยวเทียบกับมือของมุมเกษตรนะคะ ดอกเขาใหญ่ใหญ่นะคะ แต่ละต้น ดอกเขาใหญ่ เดี๋ยวรอวันไหนที่เขามาเป็นช่อเนี่ย มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะ เขาไม่เคยมาเป็นช่อเลย คือเยอะสุดก็สี่ดอกนะคะ สี่ดอก ส่วนห้าดอกหกดอกนี่ยังไม่เคยเจอเลยเนาะ เดี๋ยวยังไงถ้าเขาบานเยอะๆนะ มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเค เนี่ยต้นนี้เขาน่าจะบานสามดอกนะ เดี๋ยวต้องลุ้นดูเนาะ สามตุ่มดอกสามตุ่มนี้เนี่ย เหมือนเขาจะมาพร้อมกัน เราต้องลุ้นดูว่าเขาจะสามารถที่จะมาพร้อมกันได้ไหมนะ ถ้าเขาบานพร้อมกันแล้วสวยงาม มุมเกษตรมีเวลาจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ